กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู add-on อีโมจิกันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไป ดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับโอเคพอเราเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook เป็นวิธีการ craft ของต่างๆใน add-on ตัวนี้ฮะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งฮะ แล้วก็อันนี้คือ emoji list ก็คือหน้าตาอีโมจิที่เขาเอาเข้ามาทั้งหมดนะฮะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเดี๋ยวผมพาไปหาหน้าอีโมจิที่ใช้ craft ก่อนนะครับผม หน้าอีโมจิที่ใช้ craft จะหาได้ตาม map ทั่วไปเลยเนี่ยเห็นไหมก็คือเกิดมาค่อนข้างจะเยอะเลยฮะหาไม่ยากหาไม่ยากคือวิ่งไปแป๊บๆก็เจอละ เกิดได้ตาม map แบบเกิดได้ตามธรรมชาติเลยฮะ นี่ถ้าสมมุติว่าเราเจอแล้วก็ให้เราทุบทิ้งซะเราก็จะได้หน้าอย่างนี้มาฮะ แล้วก็ต้องเก็บสะสมให้ครบ5อัน คือมันหาไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ สังเกตไหมฮะก็คือตัวหนึ่งได้หน้าหนึ่งเราต้องฆ่าหน้าเดียวกันเนี่ย ให้ได้4ตัว นี่ฮะเห็นไหม ก็คือ1ตัวต่อ1หน้าฮะเห็นไหม แล้วสูตร craft อะต้องใช้ทั้งหมดแบบโหย นี่ฮะเห็นไหม อย่างอันนี้ก็ใช้5อันอย่างอันนี้ก็ใช้4อันเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันไอ้นี่เห็นไหม มันเกิดไปเรื่อยๆฮะไม่ได้หายากขนาดนั้นแต่ จะหาให้ซ้ำกันอะยาก <laughs> มันยากตรงหาให้เหมือนกันนี่แหละฮะโอเค พอเราได้มาแบบนี้แล้วเดี๋ยวผมขอเก็บตรงนี้ก่อนเดี๋ยวงง นี่ฮะพอเราได้ซ้ำมาแล้วครบ5อัน เราก็สามารถเอามา craft เป็นหมวกได้นี่ฮะอันนี้คือหมวกนะ หมวกจะใช้5อันแล้วก็ถ้าเป็นบล็อก บล็อกจะใช้แค่4นี่ฮะ เดี๋ยวผม craft หมวกให้ดูก่อน พอเรา craft หมวกมาแล้วนี่ฮะใส่ได้ นี่มันก็จะมาเป็นหน้าอย่างนี้เลยฮะหน้าอีโมจิ <laughs> ผมว่ามันปั่นดีนะแต่ผมแอบเสียดายอ่ะคือสังเกตอะไรไหมฮะ เวลาเราใส่หน้าอีโมจิแล้วมันไม่มีค่าเกาะขึ้นเลย เนี่ยค่าเกาะตรงเนี้ยมันไม่มีขึ้นเลยฮะ ผมแอบเสียดายมากน่าจะแบบ จะว่ายังไงดีอ่ะเขาน่าจะมีแบบ เกาะให้หน่อย เวลาเราเอาไปใช้กับชุดเกราะธรรมดามันจะได้แบบอันนี้ balance หน่อยฮะแต่อันนี้ก็คือแบบเหมือนหน้าเอาไว้แต่งตัวเฉยๆเลย ต่อไปจะเป็นการเอาหน้าอีโมจิมา craft บล็อกนะฮะ ก็คือใช้หน้าอีโมจิ4อันเมื่อกี้ที่ผมบอกไปแล้วแต่อันนี้จะเอามา craft ให้เห็นภาพชัดๆนะ นี่ สามารถ craft ได้ในกล่อง craft หรือ craft ผ่านตัวละครเราเลยก็ได้ฮะเห็นไหม ก็คือมันใช้แค่4ช่องแล้วก็วางแหมะอย่างนี้ได้เลย แล้วเราก็สามารถคืนได้ด้วยนะ ทั้งหน้ากากและอันนี้เลยเมื่อเราไม่ได้ใช้แล้ว และเราอยากเก็บ เห็นไหมมันก็สามารถเอามาแลกคืนได้ อย่างถ้าเป็นหน้ากากเราเอามาคืนเราก็จะได้5บล็อกคืน แล้วก็ถ้าเป็นหน้าปกติ ไม่ใช่สิ ไอ้ที่เป็นบล็อกอะที่เรา craft เมื่อกี้เนี่ย ถ้าเรา craft ไปแล้วเราอยากคืนเราก็มาวางคืนได้ เราก็จะได้คืน4อันเห็นไหม ประมาณนี้ประมาณนี้ หน้ากากจะวางไม่ได้นะฮะ แล้วก็ไอ้ของ craft เนี่ยก็จะวางไม่ได้เหมือนกัน นี่ฮะ เห็นไหมกดวางแล้ววางไม่ได้ฮะ คือมันใช้ craft ได้อย่างเดียว ไอ้หน้าเนี้ย ประมาณนี้ฮะ แล้วก็อันนี้คือหน้าทั้งหมด ที่อยู่ใน add-on ตัวนี้ ก็คิดว่าน่าจะเกือบครบหมดแล้วนะ นี่ฮะ ให้ดูชัดๆ อีกสักรอบหนึ่ง ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นหน้ากากทั้งหมด ก็คือไอ้หน้าทั้งหมดนั่นแหละฮะ เอามาทำหน้ากากได้หมดเลย โอ้โห เยอะมากอะ่ะ เดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันนะ เอาหน้าไหนดีอะ ที่รู้สึกว่าปั่นๆอะไรอย่างเงี้ย นี่ฮะ <laughs> หน้าผะอืดผะอม ดูดิ หน้ามันปั่นน่ะ เนี่ยเห็นปะโอ้โห แล้วมันเยอะนะ ทำเป็นเล่นไป เยอะมาก อุ้ย นี่ไง โอ้โห อุนชิ นี่ แล้วก็หน้าโกรธ หน้าง่วง มีหมดเลย แปะ <laughs> หน้าโกรธ แล้วก็หน้าง่วง แล้วมีอะไรอีกอะ อันนี้หน้าหนาว <laughs> แล้วก็อันนี้แบบหัวเราะฮากาก โอ้โห คือแบบมันเยอะอะ คือสายสะสมอะผมว่าอาจจะชอบนะ ถ้าเป็นสายแบบสะสมอะไรเรื่อยเปื่อยอะดูดิ มันเรื่อยเปื่อยมากเลยนะ เดี๋ยวผมขอเปิด game mode หน่อยนะ คงไม่มีใครเอาหน้าอีโมจิพวกนี้มาสร้างบ้านใช่ไหมฮะ มันสร้างได้หรือเปล่านะ มันเป็นบล็อกที่เห็นทะลุอะ แล้วก็บล็อกพวกนี้เป็นในนี่หรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอ คิว แล้วก็มันใช่ entity หรือเปล่า แล้วก็กำหนดระยะเป็น 10 บล็อกอะ โอเค บล็อกคือบล็อกนะฮะ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต โอเคฮะ ถือว่าโอเค ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นสิ่งมีชีวิตฮะ ยังดีนะที่มันยังเป็นบล็อกอยู่ โอเคครับผมสำหรับ Add-on Emoji ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม แล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย